กันดารวิถีบทที่สี่ วงวานโคฮาต พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่าจงทำสำมะโนครัววงวานโคฮาตจากเผ่าพันธุ์เลวีตามตระกูลและตามสกุลตั้งแต่คนที่มีอายุสามสิบปีขึ้นไปจนถึงห้าสิบปี คือทุกคนที่ทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบ นี่เป็นงานที่วงวานโคฮาตทำในเต็นท์นัดพบซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งบริสุทธิ์ที่สุดคือเมื่อจะเคลื่อนย้ายค่ายให้อาโรนและลูกๆของเขาเข้าไปข้างในและปลดม่านกำบังออกแล้วนำมาคลุมหีบแห่งสักขีพยานไว้จากนั้นเอาหนังอย่างดีคลุมและเอาผ้าสีฟ้าล้วนปูบนนั้นพร้อมทั้งสอดคานหาม ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าปูลงบนโต๊ะขนมปังเฉพาะพระพักตร์แล้ววางจานชามเล็ก อ่างและคนโทรินเครื่องดื่มบูชาลงบนนั้นทั้งขนมปังตั้งถวายเนืองนิดก็ให้วางอยู่บนนั้นด้วย แล้วเอาผ้าสีแดงปูทับและเอาหนังอย่างดีคลุมบนนั้นอีกทีหนึ่งพร้อมทั้งสอดคานหาม ให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าคลุมคันประทีปที่ใช้ส่องแสงตะเกียงตะไคร้ตัดไส้ตะเกียงถาดและภาชนะใส่น้ำมันเติมตะเกียงทุกชิ้นที่ใช้กับคันประทีป และเอาหนังอย่างดีห่อคันประทีปและชิ้นส่วนทั้งหมดแล้วใส่ไว้บนโครงหามให้พวกเขาเอาผ้าสีฟ้าปูบนแท่นบูชาทองคำ แล้วเอาหนังอย่างดีคลุมทับไว้พร้อมทั้งสอดคานหามและให้พวกเขาเอาภาชนะทั้งหมดสำหรับการปรนนิบัติที่ใช้อยู่ในสถานนมัสการไปวางบนผ้าสีฟ้าและคลุมด้วยหนังอย่างดีแล้วใส่ไว้บนโครงหาม ทั้งให้พวกเขาเอาขี้เถ้าออกจากแท่นบูชาแล้วเอาผ้าสีม่วงปูบนแท่นนั้น และให้เอาภาชนะทั้งหมดของแท่นที่พวกเขาใช้ในการปรนนิบัตินั้นซึ่งมีกระถางไฟ ส้อมพลั่วอ่างและภาชนะทั้งหมดของแท่นวางไว้บนแท่นแล้วเอาหนังอย่างดีคลุมพร้อมทั้งสอดคานหาม ในการเคลื่อนย้ายค่ายให้อาโรนและบุตรชายคลุมสถานนมัสการและเครื่องใช้ทุกอย่างของสถานนมัสการให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นวงวานโคฮาตจึงเข้ามาหามแต่ไม่ให้พวกเขาแตะต้องของบริสุทธิ์เพื่อจะไม่ต้องตาย สิ่งเหล่านี้เป็นของในเต็นท์นัดพบที่วงวานของโคฮาตจะต้องหามเอเลอาซาบุตรชายของปุโรหิตอาโรนจะต้องดูแลน้ำมันสำหรับจุดตะเกียงเครื่องหอมเครื่องธัญบูชาเนืองนิดและน้ำมันเจิมรวมทั้งดูแลพระพราทั้งหมดกับทุกสิ่งในนั้นคือสถานนมัสการและเครื่องใช้ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่า อย่าทำให้เผ่าพันธุ์ตระกูลของโคฮาตถูกทำลายไปจากคนเลวี แต่จงทำเช่นนี้ต่อพวกเขา เพื่อให้พวกเขามีชีวิตอยู่และไม่ต้องตาย คือในขณะที่เขาทั้งหลายเข้าใกล้ของบริสุทธิ์ที่สุด ให้อาโรนและลูกๆของอาโรนเข้าไปด้วย และตั้งพวกเขาแต่ละคนไว้ตามหน้าที่และความรับผิดชอบของเขา แต่ห้ามตระกูลโคฮาตเข้าไปมองของบริสุทธิ์แม้แต่แวบเดียว เพื่อว่าพวกเขาจะไม่ต้องตาย วงวานเกอร์โชนและเมรารี พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงทำสำมะโนครัววงวานเกอร์โชนตามสกุลและตามตระกูลของเขาด้วย เจ้าจงนับคนที่มีอายุตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปจนถึงห้าสิบปี คือทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบ นี่เป็นงานของตระกูลเกอร์โชน ทั้งงานปรนนิบัติและงานขนย้าย ให้เขาทั้งหลายขนม่านของพระพรา และขนเต็นท์นัดพบพร้อมกับผ้าคลุม และหนังอย่างดีที่คลุมอยู่ข้างบน และขนผ้าม่านสำหรับบังประตูเต็นท์นัดพบ ม่านบังลาน บังตาของทางเข้าประตูลาน ซึ่งอยู่รอบพระพราและแท่นบูชา เชือกโยง และเครื่องใช้ทั้งหมดสำหรับการปรนนิบัติ ให้พวกเขาทำงานทุกอย่างที่ต้องทำ ให้อาโรนและบรรดาบุตรชายของเขา บัญชาวงวานเกอร์โชน เกี่ยวกับทุกสิ่งที่ต้องขน และงานทุกอย่างที่ต้องทำ และเจ้าจะต้องกำหนดทุกสิ่งที่ต้องหามให้เป็นงานของพวกเขา นี่เป็นงานของตระกูลแห่งวงวานเกอร์โชนในเต็นท์นัดพบ ภายใต้อิธามาบุตรชายของปุโรหิตอาโรน ส่วนวงวานของเมรารีนั้น เจ้าจงนับพวกเขาตามตระกูล ตามสกุล จงนับคนที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ ปี คือทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบ และนี่คืองานเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องขน ซึ่งเป็นงานทั้งหมดของพวกเขาในเต็นท์นัดพบ ได้แก่กรอบไม้พลับพลา ไม้กลอน ไม้เสา และฐานรอง เสารอบๆลาน พร้อมกับฐานรอง หลักหมุดและเชือกโยง รวมทั้งอุปกรณ์ทั้งหมด และทุกสิ่งที่เกี่ยวกับการใช้งานของเสา เจ้าจงระบุชื่อของสิ่งที่พวกเขาต้องหาม นี่เป็นงานของตระกูลแห่งวงวานเมรารี เป็นงานทั้งหมดของพวกเขาในเต็นท์นัดพบ ภายใต้การดูแลของอิธามาบุตรชายของปุโรหิตอาโรน การทำสำมะโนครัวคนเลวี โมเสส อาโรน และบรรดาผู้นำชุมชน ได้นับวงวานของโคฮาตตามตระกูลและตามสกุลของพวกเขา ที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ ปี คือทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบ จำนวนของเขาตามตระกูลของพวกเขาคือ สอ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน นี่เป็นจำนวนคนในตระกูลของโคฮาตคือทุกคนที่ทำงานในเต็นท์นัดพบซึ่งโมเสสและอาโรนนับไว้ตามพระดำรัสที่พระยาเวห์ตรัสผ่านโมเสสจำนวนคนในวงวานเกอร์โชนตามตระกูลตามสกุลของพวกเขาที่มีอายุตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปจนถึงห้าสิบปี คือทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบ จำนวนของเขาตามตระกูลตามสกุลของพวกเขาคือ สองพันหกร้อยสามสิบ คน นี่เป็นจำนวนคนในตระกูลแห่งบุตรหลานของเกอร์โชนคือทุกคนที่ทำงานในเต็นท์นัดพบซึ่งโมเสสและอาโรนนับไว้ตามพระดำรัสของพระยาเวห์ จำนวนคนในตระกูลแห่งวงวานเมรารีตามตระกูลตามสกุลซึ่งมีอายุตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปจนถึงห้าสิบปี คือทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่ได้เพื่อทำงานในเต็นท์นัดพบจำนวนของเขาตามตระกูลคือ สามพันสองร้อย คน นี่เป็นจำนวนคนในตระกูลแห่งวงวานเมรารีซึ่งโมเสสและอาโรนนับไว้ตามพระดำรัสที่พระยาเวห์ตรัสผ่านโมเสส จำนวนคนเลวีทั้งหมดที่โมเสสอาโรนและบรรดาผู้นำของคนอิสราเอลนับไว้ตามตระกูลตามสกุลของพวกเขาซึ่งมีอายุตั้งแต่สามสิบปีขึ้นไปจนถึงห้าสิบปีที่เข้าไปทำงานในงานปรนนิบัติและทำงานขนสัมภาระได้ในเต็นท์นัดพบ จำนวนคนที่นับได้คือ แปดพันห้าร้อยแปดสิบ คนเขาทั้งหลายถูกแต่งตั้งตามพระดำรัสที่พระยาเวห์ตรัสผ่านทางโมเสสให้แต่ละคนทำงานปรนนิบัติหรือทำงานขนของตนเองดังนั้นโมเสสได้นับเขาทั้งหลายไว้ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน